สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วเนาะ ก็วันนี้จะมา อวดของที่ได้มาจากร้าน 10 บาทนะคะ ทุกอย่างนี้คือ 10 บาทหมดเลย นี่นี่นี่ด้วย นี่ ว่าดูสิทุกคนมันน่ารักมากๆเลย เป็นพวกแบบ My Melody พวกแบบ ทำพวงกุญแจ ทำเข็มกลัดอะไรแบบนี้ทุกคนทุกอย่างมัน 10 บาทจริงๆนะนี่ก็ 1 2 3 4 5 6 7 7 อย่างนะคะ ก็จะเป็น ของใช้แล้วก็ของแบบ DIY น่ารักน่ารักอะไรพวกเนี้ย ก็ วันนี้ก็จะมา รีวิวแล้วก็เล่นให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็ น่ารักมากๆเลยนี่ก็เป็นสมุดโน้ตเล็กๆนะ นี่ทุกคนดูดิ หนานะทุกคนไม่ได้ว่าบางหรือว่าอะไรเลย 10 บาทเหมือนกันทุกคน แต่มันเป็นสินค้าจีนเนาะ ซึ่งถูกลิขสิทธิ์ 100% ไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่า ซื้อมาจากร้าน 10 บาท นี่ เราไปทั้งหมด 2 สาขานะคะ อันนี้ก็สาขาหนึ่งก็ได้เป็นเซตนี้ แล้วก็ มันจะเป็นเซตนี้นะ ประมาณเนี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกเซตหนึ่ง อันนี้ก็รีวิวไปแล้วเนาะเมื่อกี้ว่าเป็น สมุดโน้ตน่ารัก มากๆเลย เล่มขนาดก็ประมาณนี้ สมราคานะ 10 บาท แต่ที่สำคัญก็คือน่ารักมากๆ โอเค ชิ้นแรกผ่านไป อันนี้ก็เป็น ตลับคอนแทคเลนส์ นี่ น่ารักมากเลยทุกคนมันเป็นลายน้องหมีแล้วก็มีสไมลี่ตรงนี้ด้วย นี่น้องเป็นสีเหลือง มันจะมีบางรุ่นนะ มันจะมีกระจุกอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน ราคา 10 บาทเท่ากันนะ คือเราอะซื้อบ่อย เพราะว่าเวลาเราซื้อคอนแทคเลนส์ตลาดอะมันก็จะเป็น ตลับแบบเนี้ย แล้วก็เป็นคอนแทคเลนส์ใช่ไหม แล้วตลับบางอันมันแบบรู้สึกว่ามันแบบ ก็สะอาดน้อยกว่าอันเนี้ย เราก็เลยจะไม่ใช้ เราก็จะซื้อแบบนี้มาใช้มากกว่า อีกอย่างเราใช้ไม่กี่ครั้งด้วย ต่อให้คอนแทคเลนส์มันรายเดือนเราก็ใช้ไม่กี่ครั้ง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสิ่งนี้ทุกคน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะว่าเราจะใช้ไอเนี้ย คีบแทนการใช้เล็บ เราเป็นคนที่ไว้เล็บยาวแล้วก็ทำเล็บเจลอยู่ตลอดทุกคน การที่เราใช้อุปกรณ์ช่วยเนี่ยจะ รู้สึกว่า มันปลอดภัยต่อการที่คอนแทคเลนส์มันจะไม่ฉีกขาด แล้วก็การปนเปื้อนอะไรแบบเนี้ยเราก็จะจุ่มน้ำยาล้างก่อน แล้วก็ค่อยไปจับคอนแทคเลนส์เนี่ยทั้งสองอย่างเลย พอเราคีบคอนแทคเลนส์แล้วเราก็จะ วางบนนี้ เพื่อให้คอนแทคเลนส์มันหงาย แล้วก็ค่อยเอาเข้าไปในตาเรานะคะ เนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์มากแล้วก็นวัตกรรมมากๆทุกคน เหมาะมากสำหรับคนเล็บยาว ถ้าเกิดเหมือนว่าใครใช้ไม่เป็นยังไงก็เราเคยทำคลิปไว้เมื่อประมาณแบบ 3-4 ปีที่แล้วก็ไปดูได้นะคะ วิธีใส่คอนแทคเลนส์สำหรับคนไว้เล็บยาวเนาะ นี่ น่ารักมากทุกคน 10 บาทเอง อุปกรณ์พร้อมครบเซตเลยด้วย โอเคต่อไป ชิ้นนี้ น่ารักมากเลยทุกคนตอนนี้ก็คือ ปลายปี 2023 แล้วใช่ไหม แต่ว่าสร้อยลูกปัดเนี่ยยังไม่เลิกฮิตเลย อันนี้ร้าน 10 บาทเขาก็เอามาขายทุกคน น่ารักมาก สีพาสเทลเป็นน้องสไมลี่อีกแล้ว คือแบบเห็นแล้วก็หยิบมาเลยอะ เพราะว่าน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ราคาถูกมาก คุณภาพก็แบบก็ตามราคานะ แต่เราก็รู้สึกว่า ไม่ได้ไก่กาจริงๆทุกคนตาม แหล่งท่องเที่ยวที่เราไปเห็นอะ ก็คือเขาจะขายแบบ 59 หรือไม่ก็เส้นละ 99 เนี่ยอะไรแบบเนี้ย แต่นี่ 10 บาทเองทุกคนเราได้มา ชอบมาก ต้องใส่ออกงานแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่โหมด พวกสติกเกอร์แล้วก็ของ DIY นะ มากันที่ DIY ชิ้นแรกนะ อันนี้มันก็จะเป็น กระปุกใสธรรมดาเนี่ย มันมาพร้อมกับสิ่งนี้ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะอวดพวกสติกเกอร์ก่อนนะ สติกเกอร์มันก็จะเป็นเนี่ยทุกคนเราไม่แน่ใจ อย่างที่บอกนะ เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นลาย ลิขสิทธิ์แท้แค่ไหนนะ ก็จะมีเซตนี้แล้วก็มันมีน่าจะประมาณสัก 10 อันหรือ 12 อันเนี่ยแหละ เราแบ่งหลานไปแล้วด้วย ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่นี้ น่ารักมาก แล้วก็สิ่งนี้ มันเป็น standee ทุกคน อันนี้จะเป็นหน้าแมวใช่ปะ แต่ว่ามันเอาไว้รองด้านล่างแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะมันใส่ไม่เข้า นี่เป็นแบบนี้ ก็วางไว้เฉยๆแบบเนี้ย แล้วเราก็เลือกสติกเกอร์ มาแปะสักอันหนึ่ง สมมติเป็นลายน้องคนนี้ นี่ ก็มันเป็นสติกเกอร์ใสเนาะ ก็มาแปะตรงนี้แล้วก็ตั้งไว้บนโต๊ะ พวกคุมโทนอะไรแบบนี้ทุกคนก็จะเป็น สมมติว่าโต๊ะเราสีชมพูเราก็จะติดสีนี้ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็ติดลายอื่นได้นะ แต่เราน่าจะติดแค่ ลายเดียวแล้วก็ตั้งไว้เพื่อคุมโทนโต๊ะเรามากกว่า มันไม่ได้มีพลาสติกใส ให้ลอกออกอีกทีนึงนะ มันก็เลยแบบจะมีความแบบ เนี่ยทุกคนเห็นใช่ปะ มันก็จะเป็นแบบเป็นลายลายเป็น อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเราถ้าเราไม่ มันก็ไม่ต้องคิดมากหรอกทุกคน มันก็10 บาทไง ก็เนี่ย ติดไว้ตั้งโต๊ะตกแต่งโต๊ะคุมโทนอะไรแบบเนี้ย ง่ายๆ เซตนี้ไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาอีก เซตถัดไป นี่ สิ่งนี้เป็นพวงกุญแจทุกคน เป็นคีย์เชนเนี่ย เราจะให้ดูข้างหลังก่อน นี่เขาบอกว่ามีลายนี้กับลายนี้น่าจะมี2แผ่นนะ ถ้าดูจากรูปประกอบด้านหลัง เขาบอกว่าติดกระบอกน้ำ ติด ไดอารี่ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีสติกเกอร์ มี แผ่นรีด มี คีย์เชน2อัน แล้วก็มี สร้อยไข่ปลาเป็นคีย์เชนจะไว้ห้อยที่รูตรงเนี้ย แล้วเขาบอกว่าให้เราใช้แหนบเนี่ยดึงสติกเกอร์ออกมาแล้วก็เอาไปแปะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจ โอเค เดี๋ยวเราลองแกะกัน ข้างในก็นี่ ก็มีอันนี้เป็นที่รีดนะคะทุกคนเหมือนเวลาเรา แกะออกมาแล้วก็ติดแล้วก็รีดเนี่ยรีดแล้วมันก็จะ แนบไปกับพื้นผิวเนี่ยอันเนี้ย สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าเกิดจบจากงานนี้ก็ให้หลานไปเล่นเป็นตะหลิว <laughs> เล่นตะหลิวผัดกับข้าว โอเคมาเรามาดูอุปกรณ์กันมีตัวรีดใช่ไหม แล้วก็มีอันนี้เป็นแผ่นพลาสติกอะคริลิกนะคะนี่ น่าจะต้องลอกออกนะเดี๋ยวลองดูก่อน เพราะว่าตอนนี้คือมันลายๆทุกคนเห็นปะ ลอกได้ไหมนี่เราต้องลองรีดจากข้างๆนะ ได้ทุกคนได้ นี่ แล้วก็ ลอกสติกเกอร์นี้ออก นี่ แล้วมันก็จะใสไม่มีรอยแบบนี้ทุกคน อีกฝั่งหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองใช้เล็บ ขูดข้างๆดู หรืออาจจะเป็น ข้างเดียวก็เป็นได้นะ แต่คิดว่าน่าจะควรจะมีสองข้าง มันจะได้แบบ ใสๆทั้งอัน หรือฝั่งนี้เป็นแบบสีใสแล้วอีกฝั่งหนึ่งที่ทำให้มีสีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ลอง ถูมามันไม่ออกเลย น่าจะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งสีใสแล้วฝั่งนี้ทำให้เกิดสีเหลืองนะ น่าจะเป็นฉากหลังออกแนวแบบ พระจันทร์พระจันทร์อะไรเงี้ย นี่ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงเป็นรูปดาวนะคะ นี่ถ้าแบบนี้มันลอกได้ ก็คือ ใช้ระบบแบบ นิ้วถูข้างๆเอามันก็จะลอกได้ นี่สวยอันนี้ เป็นรูปดาว เดี๋ยวเรามาลองถูด้านหลังดู ว่าจะลอกได้ไหม น่าจะไม่ได้จริงๆทุกคน น่าจะอย่างที่สันนิษฐานไว้แหละก็คือฝั่งนี้เป็นด้านสีใส ส่วนฝั่งนี้เป็นด้านที่ทำให้เกิดสีออมเบรแบบนี้ แล้วก็เขาให้ สร้อยไข่ปลามา2อันนะสำหรับลอยเข้าไปในช่องนี้ทำเป็นพวงกุญแจ อ๋อ อันนี้เป็น กระดาษติดกับแป้นนี้มา ไม่ได้ว่าเอาไปทำ แกะอะไรได้ แต่น่าจะใช้เป็นอันนั้นได้นะ ที่คั่นหนังสือเนี่ย คิดว่าใช้ได้เลยก็เอาตรงนี้ออกดีกว่า แล้วก็เสียบคั่นหนังสือไปแล้วก็ปิ๊บ นี่ น่ารักเลย อันนี้น่ารักน่ารัก เก็บไว้ใช้งานได้ นี่ก็สติกเกอร์ตรงปกนะ มี2อัน เป็น My Melody สีฟ้าทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือยังคิดสไตล์ไม่ออกนะ ขอเป็นแบบ unbox แกะไปเรื่อยๆก่อน โอเค เซตนี้น่ารักมาก คุ้มมากทุกคน 10 บาท ทำพวงกุญแจได้2อัน แล้วก็เป็นเซตนี้ ก็เป็นดาวอันนี้ นี่ เซตนี้ 10 บาททุกคน คุ้มมาก ชอบมาก ต้องไปซื้ออีกแน่นอนเลย เพราะเราเป็นคนที่แบบชอบงานจุกจิกพวกนี้มาก อันต่อไป อันนี้เป็นเซตสีชมพูซื้อมา เซตนี้จะเป็น เขาไม่ได้เกริ่นไว้นะ มันเป็นภาษาจีน เขาบอกแค่ว่ามันติดโน้ตบุ๊ก ติดกระเป๋า ติดแก้ว ติดโทรศัพท์ ติดไดอารี่ ติดเครื่องคิดเลข ติดกล้อง ติดคอม แล้วก็ติดเป็นของขวัญได้เนาะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกัน เราซื้อเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่นะ เราคิดว่าน่าจะเป็นเข็มกลัดนะทุกคน อันนี้ก็เป็นกระดาษแข็งเฉยๆนะ คิดว่าในส่วนเนี้ย ถ้าเป็นเรานะ เราน่าจะเก็บไว้ตัดตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ตรงนี้เขียนเป็นแบบ เหมือนเวลาเขียนการ์ดอะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะปีใหม่แล้วก็เก็บไว้ทำเขียนการ์ด Happy Birthday นั่นนี่ Happy New Year นั่นนี่ Anniversary แล้วว่ากระดาษเนี่ยมีประโยชน์นะ แล้วก็น่ารักด้วย ไม่ไก่กานะกระดาษเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน อันนี้เป็น เฮ้ย จริงด้วยทุกคน อันนี้เป็นเข็มกลัดนะ มาแบบโล่งๆแบบนี้เลยทุกคน เราสามารถแบบเอามา DIY เอาสติกเกอร์มาติดนู่นนี่นั่นเป็นชื่อเราเนี่ย มันก็จะมีตัวอักษรมานิดหน่อย แล้วก็มีเจ้าคุณกระต่าย แล้วก็มีเด็กผู้หญิงเนี่ยน่ารักมากเลยทุกคนเนี่ยเราชอบมากกับกระต่ายนี่ แล้วเราก็มีเจ้านี้แล้ว ไอ้เจ้าเนี่ยจะเป็นแหนบแบบนี้ คือแหนบอะมันเอาไว้สำหรับแบบนี้ทุกคน พอเราจะติดใช่ไหม แทนที่ว่าเราจะใช้เล็บแบบสะกิดสะกิดจนบางทีมันเป็นรอยพับรอยยับอะ เราก็ใช้แบบเนี้ย ใช้แหนบหนีบแทน นี่ แล้วมันจะไม่เป็นรอยยับ ไม่เป็นรอยพับอะไรเลย ทุกคนเนี่ยแหละคือประโยชน์ของแหนบนะ ถ้าเหมือนอันสีฟ้าเมื่อกี้เขาแนะนำว่าให้ใช้แหนบเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้แถมมาให้ไง แต่เขามีตัวรีดให้ เราก็ซื้อเนี่ย ถ้าเราซื้อหลายอย่างก็อุปกรณ์เราก็จะเยอะไปเรื่อยๆทุกคนคุ้มมาก นี่แล้วก็ให้อันนี้มาด้วย ถ้าเราไม่ทำเป็นเข็มกลัดเราก็ร้อยลงไป ทำเป็นพวงกุญแจ นี่ทุกคน 10 บาทจริงวะเนี่ย คุ้มมากเลย แต่ว่าเราตั้งใจแล้วแหละว่าจะให้มันเป็นเข็มกลัดเนาะ ก็จะให้มันเป็นเข็มกลัด แต่ว่าตอนนี้ยังคิดแบบไม่ออก ขอเปิดอันถัดไปก่อน เซตนี้นะทุกคน 10 บาท 10 บาท เซตนี้ ใช่ปะเนี่ย มีร่วงลงมาปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ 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 เซตนี้แน่นอน ก็นี่ น้องได้คนนี้มาเป็นพวงกุญแจ เซตนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเข็มกลัด ใช่ใช่คิดว่าใช่แน่ๆ ลอกพลาสติกออกก่อน สรุปเซตนี้ก็คุ้มนะ เซตนู้นได้พวงกุญแจ2อันใช่ปะเซตนี้ได้เข็มกลัด1อัน ได้พวงกุญแจ1อัน นี่ อันนี้ล็อกได้กี่ฝั่งเดี๋ยวดูกัน น่าจะฝั่งเดียวเหมือนกันนะ ก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่แบบลอกพลาสติกออกก็จะเป็นใสๆ ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นด้านที่มันแบบด้านๆ แต่เราถ้ามันเป็นพลาสติก ถ้ามันเป็นสีใส2อันเนี่ยเรา ก็ติด2ฝั่งไปเลยดีกว่า เราว่าน่าจะสวยนะ นี่สติกเกอร์ก็เยอะแบบเหลือๆ คุ้มอีกแล้วทุกคน ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเซต อะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราซื้อมาเป็นเพราะพวงกุญแจหน้าหมีตัวนี้เลย นี่สติกเกอร์แบบบ้าคลั่งมากๆทุกคนมันเยอะมากจริงๆเซตนี้ แกะเลยดีกว่า เราก็จะได้น้องพวงกุญแจ คุณหมี แล้วก็สติกเกอร์ ว้าว ให้เยอะนะเนี่ย สติกเกอร์แบบ อันใหญ่บักเอกทุกคน มีนี่1มีนี่2แล้วก็มีนี่3เดี๋ยวเราจะมาดูลายกัน โห มันใหญ่เกินหน้าหมีเนี่ย ดูสิ เราต้องหาเมนหลักก่อนอันนึง แล้วเราก็ต้อง เอานี้มาแซมแซมข้างๆ อันเล็กๆเนี่ย ใหญ่มาก มันเกินหน้าหมีแล้วทุกคน <laughs> อันนี้ด้วย เป็นอันนี้ อันนี้ก็น่ารักดี อันนี้ดีกว่า นี่ในหมีมีเว็บโอด้วย อันนี้ก็เกิน อันนี้ก็เกิน แต่ลายน่ารักมากเลย โอ้ คุณกระต่าย แต่ละอันถ้าสังเกตก็คือ ถ้าไม่เป็นเมโลดี้ก็จะเป็นคุณกระต่ายนะทุกคนว่าเราชอบมาก อันนี้สวยมากเลยอ่ะ มันมีความเป็นแบบ โฮโลแกรมทุกคน ตรงเส้นตัดขอบอ่ะ ดูแพงมากเลยอ่ะ สวยมาก ชอบมากเลย น่ารักสุดๆเลย นี่อันนี้ได้ เหมือนเดิมนะทุกคน ถ้ามันเป็นแบบ อะคริลิกทำพวงกุญแจแล้วก็ต้องมาลอกพลาสติกออกก่อน นี่ แล้วมันจะไม่เป็นรอย แต่ว่ามันได้แค่ด้านเดียวนะ ถ้ามันได้สองด้านก็คงจะดีเลย แบบอีกด้านหนึ่งมันมักจะเป็นรอยทุกคน ไม่เป็นไร 10 บาทเนาะ เท่านี้ก็ถือว่าแบบ คุ้มค่ามากๆแล้ว อันนี้ได้สติกเกอร์3แผ่น แล้วก็ได้พวงกุญแจ1อันนะคะ อันนี้ได้เป็น เข็มกลัด1พวงกุญแจ1อนุพวงกุญแจ2นะคะ สรุปตอนนี้เราซื้อ